ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทาง หนึ่งตุลาคมก็โปรด ใช้วิจารณญาณ ในการ รับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับท่านแบ่งปันคู่สองตัว แบ่งปันสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดนะ ท่านก็แบ่งปันรวมแปดชุดเป็นแนวทาง ให้พิจารณาอีกหนึ่งมุมด้วยครับ แบ่งปันรวมแปดชุด ต่อไปครับผม ใบนี้ บูน เก้าชุด แสงเดือน ท่านก็ แบ่งปัน สองแปด สี่แปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สามหก สองเจ็ด ก็รวมเก้าชุด รวมเก้าชุดนะ รวมเก้า <coughs> โทษทีครับท่าน รวมเก้าชุดเป็นแนวทาง ชุดโบนนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ สอนอล่างนะสิบหน่วยล่างสองแถวชน ก็ สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง ก็รวมชูนนะรวมชูน เก้าศูนย์หนึ่ง รวมชูนเก้าศูนย์หนึ่งครับท่าน สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชูนเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางเด่นบน แบ่งปัน ศูนย์หนึ่งห้าแปด และก็สองสี่หกเจ็ด และก็ศูนย์แปดหนึ่งสองสี่หกเจ็ด จับชุด ศูนย์หนึ่งหก แปดสองหก ศูนย์สี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่ง แปดสอง ศูนย์สี่แปดสี่ ศูนย์หก แปดหก ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งหก สองหกสี่เจ็ดนะท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันหลาย ชุดเป็นแนวทางด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เป็นแนวทางคู่บนล่าง คู่บนล่าง แบ่งปันคู่บนนะ แบ่งปันศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วก็คู่ล่าง เจ็ดสอง เจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าศูนย์ สี่ศูนย์นะ ก็แบ่งปันรวมสิบชุดเป็นแนวทางครับท่าน ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ark แบ่งปันทันดับล่าง แบ่งปันทันดับล่าง แบ่งปันดับดับสามนะ แบ่งปันดับสามตัวเดียวนะดับนะดับนะ ดับล่าง ในทันที่แล้วดับศูนย์นะ ดับศูนย์ผ่านนะในทันที่แล้วดับสามโพ ดับสามผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสาม ก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มรวมรอสนอ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ ในทันที่แล้ว หกหกสอง หกหกสองนะสรุปแล้วหลุดนะท่านผู้ชม หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันตัวใดเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็มสาม เต็มแปดเต็มสี่เต็มเก้านะ แบ่งปัน เต็มแปดเต็มสามเต็มสี่เต็มเก้า เต็มรอสอนอนะท่านเต็มรอสอนอนะ ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับท่านผู้ชม สิบล่าง แบบเจ็ดตัวจากฝั่งขวามือ ไปซ้ายจากขวาไปซ้ายนะ อดีตก็ถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็ถือว่าผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน ศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าเจ็ดแปดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปด แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตผ่านนะหลักสิบ สิบล่างนะ สิบล่าง แบบเจ็ดตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วย สิบหน่วยเบ็ดเจ็ดตัวครับท่าน ก็ อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหก ขอบคุณอย่างแรงนะ ข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ก็เป็นแนวทางเต็มนะท่านผู้ชมนะ แนวทางเต็มนะ เต็ม รวม สองตัวบนนะท่านผู้ชมนะเต็มรวมสองตัวบนนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ไม่ใช่เด่นตัวนะท่านเด่นแต้มนะเด่นแต้มสิบหน่วย ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สี่แปดสอง หกแปดสอง แปดแปดสอง แปดสอง แปดสี่ สองสี่สองเจ็ด ก็แบ่งปันรวมเจ็ดชุด แบ่งปันรวมเจ็ดชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับใบนี้ ปอปอนะ ปอปอแบ่งปันแนวทาง หน่วยล่าง ตัวเดียว หน่วยล่างตัวเดียวนะ ก็แบ่งปันแบ่งปันหนึ่งตัวเดียวนะ ดับห้าเด่นหนึ่งนะท่านผู้ชม ฝั่งซ้ายมือก็เป็นเด่น ส่วนฝั่งขวามือ ก็แนวทางดับนะ ก็แบ่งปันเด่นหนึ่งนะเด่นหนึ่ง แล้วก็ดับห้า เด่นหนึ่งนะท่านเด่นหนึ่งแล้วก็ดับห้านะ ดับเด่นนะท่านนะ ในท่านที่แล้วดับสองเด่นเจ็ดผ่านดับหนึ่งเด่นสี่ผ่านนะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางดับเด่นหลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับท่าน ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม